คุณฉีดวัคซีนโควิด-19 ใช่หรือไม่ ถ้าคุณตอบใช่ ผมมีข้อมูลมาให้ฟัง ข้อมูลจากสปสช.คุณจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นกว่าปกติ และโรคสมองเสื่อมในวัย 40-45 ปี แถมภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง กระตุ้นให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ได้ง่ายและรวดเร็วกว่าคนทั่วไป เรามาฟังคำยืนยันอีกเสียงจากศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑากันเลยดีกว่า
คนไทยนั้นตายจากมะเร็งเพิ่มสูงอย่างผิดปกติมหาศาลเมื่อเทียบกับก่อนที่จะใช้วัคซีน นอกจากนั้นเองสมองเสื่อมนะครับในโรคพาร์กินสันสมองเสื่อมแบบแปลกๆขณะนี้เราเจอสมองเสื่อมที่อายุ 40 45 แล้วเราเจอสมองเสื่อมแบบประหลาดที่ไม่ใช่อัลไซเมอร์แต่เป็นหลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนั้นภายในระยะเวลาอาทิตย์เดียวเท่านั้นเองเกิดมีสมองเสื่อมจนกระทั่งขณะนี้ภายใน3เดือน4เดือนเดินไม่ได้และจับปัจจุบันนี้ต้องนั่งรถเข็น
อย่ามองข้ามสัญญาณเตือน มะเร็งและสมองเสื่อมอาจไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป